เมื่อวันพระแรม 14 ค่ำเดือน 3 ที่ผ่านมา ธุดงคสถานอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี คณะกัลยาณมิตรจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง ได้มาร่วมพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานผู้แทนประธานฝ่ายฆราวาสได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระมหาด็อกเตอร์สุพล สุภโล เปรียญธรรม 9 ประโยค ประธานสงฆ์ธุดงคสถานอุดรธานี ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ร่วมกันสวดอภิธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งกล่าวคำถวายมัตตกภัตตาหาร และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ภายหลังเสร็จพิธีกรรมท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาพรมน้ำมนต์ให้แก่สาธุชนทุกท่าน และถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกในงานบุญครั้งนี้สำหรับพิธีบุพเปตพลีนั้น เป็นการทำบุญที่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลดังครั้งที่พระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ ได้กราบทูลพระบรมศาสดา และนิมนต์คณะสงฆ์ไปรับมหาทาน เพื่อทำพิธีอุทิศส่วนกุศล แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ผลบุญย่อมเกิดแก่ผู้ให้และผู้รับ นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อบุพการีผู้มีพระคุณ และเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอีกด้วย ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับลูกหลานกตัญญูทุกท่านนะคะ ที่ได้มีโอกาสสั่งสมบุญ แล้วก็ทำบุญแบบนี้ส่งให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว อีกทั้งก็ร่วมกันสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธสืบต่อไปค่ะ